สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาชมความงามของกวักมรกตด่างนะคะ อันนี้ต้นพันธุ์ค่ะ ต้นแม่ของเขา ก็มีใบที่เป็นใบเผือกเหมือนกัน ดูนะคะว่าคุณครูพึ่งใช้สูตรอะไร มีสูตรปุ๋ยจะแบ่งปันด้วยนะคะว่าทำยังไง มาชมกันต่อเลยค่ะ น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวค่ะ คุณครูพึ่งเอาใส่ในคู่ถังสีไว้ทุกวัน 3-4 วันแล้วค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปเพิ่มเขาก็จะได้เยอะแบบนี้ค่ะ น้ำซาวข้าว เวลาที่เรานึ่งข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้ก็ตามสูตรที่เพื่อนๆเคยทำมาเนี่ยแหละค่ะ ผสมลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ เล็กน้อยค่ะ เล็กผงชูรสลงไปแล้ว แล้วก็น้ำเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใส่เพิ่มเข้ามานะคะ ปุ๋ยน้ำหมักสังเคราะห์แสงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพึ่งรดกวักมรกตด่างก่อนนะคะ รดกวักมรกตด่างเยอะๆก่อน มีใบใหญ่ด้วยเนี่ย ตั้งแต่รดด้วยนี่มาแล้วค่ะ น้ำซาวข้าวเนี่ยรู้สึกว่า เห็นไหมคะ ยอดที่เขาแทงขึ้นมานี่ใบเขาจะใหญ่กว่าเดิม แต่ยังไม่ต้องดูก่อนว่า ตรงที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะมีเส้นด่างลายด่างไหม ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ต้องดูที่โคนเขาตรงนี้ รู้สึกว่าเส้นด่างเขาจะแปลกๆไปค่ะ กิ่งนี้นะคะ เลยตามโคนของกวักมรกตด่างนะคะ ที่เมื่อวานให้ดูไปแล้ว ตรงนี้ที่เขางอกขึ้นมาใหม่ ใบเขาจะใหญ่กว่าเดิมเยอะมากเลย ดูความแตกต่างของเขานะคะ แต่เขายังไม่อันนี้ ยังไม่เห็นรอยด่างของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่ากวักมรกตด่างเขาก็จะชอบสูตรนี้นะคะ ใบนี้เขาออกมาลักษณะนี้ เห็นไหมคะ รอยด่างของเขา เดี๋ยวต้องรอลุ้นต่อไปว่าเขาจะเป็นยังไง มีเพื่อนเขาถามมาอยู่เหมือนกัน กวักมรกตด่าง ต้นนี้จะปล่อยหรือยัง ยังไม่ปล่อยแล้วค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ดีต้นนี้นะคะ ส่วนมาก ต้นเล็กๆเนี่ย ใบเผือกของเขา อันนี้ใบเล็กมากเลยเห็นไหมคะ กำลังแทงขึ้นมา ตั้งแต่ที่รดด้วยสูตรนี้แหละค่ะ เขาแตกกอดีมากเลย นี่ไงจากที่เขาไม่ได้งอกขึ้นมาตั้งนานแล้วเขาก็งอกขึ้นมา ต้นนี้ก็เหมือนกันที่ให้ดูไปแล้วนะคะ เห็นไหม ใบที่งอกมาใหม่ เพราะว่าใส่ปุ๋ยน้ำยาซาวข้าวนั่นแหละค่ะ ใบนี้ใหญ่มากเลย จากแต่ก่อนก็จะแค่แกนเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ด่างของเขา เดี๋ยวคอยดูนะคะ เส้นด่างของเขาก็จะเป็นขีดๆแบบนี้อ่ะดู เดี๋ยวเพิ่งให้ดูความแตกต่าง อันนี้ของกิ่งนี้นะคะ ที่มี แต่สำหรับอันนี้ที่ขึ้นมาใหม่ดูนะคะ เส้นด่างของเขาจะเป็นขีดๆ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่ได้มา โอ้ย ขอบคุณสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะคะ สวยงามมากเลย สูตรนี้โอเคมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ให้กำลังใจช่องของอรอุมาต้นไม้สวย เราพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย